สวัสดีครับ วันนี้วันที่ สามสิบหก แล้วนะครับ ก็ หนึ่ง กับ สอง เป็นเรื่องของกราฟนะครับ ทบทวนเรื่องกราฟกันไป ส่วนข้อ สาม เนี่ย เดือดนิดนึง ดูเหมือนจะไม่มีอะไรแต่มีอะไรนะครับ ก็ลองมาคุยกันได้นะครับ ใต้คอมเมนต์ใดๆก็เชิญเลยนะครับ ฝากประชาสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งนะสำหรับช่องทาง YouTube นะครับ เนื่องจากเรายังไม่มีแถบ Community นะครับ จึงจะขอทำ ร้อย Day Challenge ลงเป็นในลักษณะแบบคลิปแบบนี้ไปก่อนนะครับ น้องๆสามารถหยุดคลิปแล้วก็ทำไปได้เลยนะครับ มีเฉลยข้างหลังนะฮะ ตอนนี้ ร้อย Day Challenge นะครับ อัพขึ้น สาม ช่องทางเลยนะครับ ทั้งทาง Facebook YouTube และ Twitter นะครับ ฝากไลค์ ฝากแชร์ ฝาก Retweet กด Subscribe กดกระดิ่ง กดทุกอย่างที่ขวางหน้าจะได้มาทำฟิสิกส์กันเพื่อเตรียมสอบกันนะครับ